อ่า สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Let's Go Story นะฮะ เหมือนเดิมนะ กับ เออ วันเนี้ย ไม่ได้กลับอะไรหรอก พอดีวันเนี้ยผมก็ได้มาทำคาบูนะ ซึ่งปัญหาที่มันมีก็คือผมเอารถคันเนี้ยไปจัดสภาพนะฮะ ไปจัดสภาพที่ร้านนะ ก็ผมบอกได้เลยว่าผมเจอช่างไม่ดีนะ ได้มาต้องมาตามแก้ แก้เครื่อง เครื่องที่ดับกลางอากาศเสร็จสรรพ น้ำมันโอตะลุปไม่ลง ทั้งที่ให้ทำ ให้ทางร้านทำทั้งหมดเลยนะ แต่ แต่ไม่จบ จนต้องมาทำ เออ โอตะลงระบบ โอตะลงโอตะลุปใหม่หมด ทำเครื่องใหม่ เพราะว่ามันดับกลางอากาศ อาจจะเป็นสาเหตุว่าลูกเบรกหรือลูกติด เพราะว่าโอตะลุปไม่ลงนะฮะ ไอ้ทีเนี้ยใส่ ใส่ทั้งประกับคันเร่ง แล้วก็ตอนแรกมันบิดได้ครึ่งเดียวนะครับ มันบิดได้แค่นี้ มันบิดได้แค่นี้ เนี่ย ได้แค่นี้ ผมก็เลยมาทำใหม่นะฮะ ทำใหม่ ก็เลยบิดได้ทางนี้ บิดได้เยอะกว่าเดิม เดี๋ยว เนี่ย เหมือนจะสุดละ ก็คือปากคาบูตอนแรกอะครับ มัน มันขึ้นแค่นิดเดียวนะ มันขึ้นแค่นิดเดียว ก็เปิดไม่สุดนะฮะ ที่ในคลิปที่แล้วนะฮะ ที่ผมอัด อัด top speed ของลูกสเต็ปลูกเดิมนะ แต่แค่ฟิตเครื่องใหม่ ก็คาบูเดิม ไม่ น่าจะลูกเดิมขยับไซส์นะ แต่คาบูมันเปิดไม่สุด มันทำให้วิ่งได้แค่หนึ่งร้อยสอง หนึ่งศูนย์สอง จี พี เอส นะฮะ แต่คราวเนี้ยมันเปิดสุดแล้ว เดี๋ยวผมจะไปลองกันว่ามันจะวิ่งเท่าไหร่กับ อาร์ ซี ลูกเดิมขยับไซส์นะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไป ก็สวัสดีนะครับผม วันนี้พบกับช่อง Let's Go Story นะครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาลองรถหลังจากที่เราได้ปรับแต่งอะไร ปรับเปลี่ยนแปลง เออ ไม่ได้แต่งอะไรนิดๆหน่อยๆ เราก็จะมาดูว่ามันจะแตกต่างจากเดิมไหม หลังจากที่รถมันดึงประสิทธิภาพได้ไม่หมดนะฮะ แต่ตอนนี้น่าจะดึงประสิทธิภาพได้จนหมดแล้ว เราก็จะมาลองดูกันนะครับว่ามันจะแตกต่างหรือเปล่า แต่ถนนเส้นเนี้ยรถไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ขับผาดโผนอะไรด้วย ไม่ได้ขับอันตรายนะครับ ขออนุญาตนะครับ ลองรถนิดนึง แล้วรถมันก็ไม่ได้เร็วด้วยฮะ ก็หมายถึงรถคันเนี้ยมันก็ไม่ได้แรงด้วย มันก็ทดสอบได้เนาะ ไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนเนาะ ขอนิดนึงเนาะคาดลื่นเลย ก็เราก็ได้ลองไปแล้วเนาะแต่เราก็ยังไม่รู้มันวิ่งเท่าไหร่เราต้องเอาไปเข้าใน แอปตัดต่อของ GoPro เนาะเราจะได้รู้มันวิ่งกี่ จี พี เอส ถ้าถามผมนะ ผมคิดว่ามันไม่ได้แตกต่างเท่าไหร่นะ <laughs> ลองดูเมื่อกี้ มันไม่ได้แตกต่างเลยอะ ไอตอนนั้นได้หนึ่งศูนย์สองนะตอนนี้ผมว่ามันอาจจะช้าลงด้วยซ้ำ <laughs> หลังจากที่ปรับเปลี่ยน คิดว่ามันสมบูรณ์แล้วแต่ทำไมมันช้าลงก็ไม่รู้นะ ก็ เดี๋ยวไปลองดูว่ามันจะแตกต่างไหมถ้าสมมุติว่ามันไม่แตกต่างไอ้คราวนี้เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นคอลีดแต่งใส่กับคาบูแดดเนาะ ลองดู ว่ามันจะ มันจะไปดีกว่านี้ไหม ก็สำหรับวันนี้ช่อง Let's Go Story นะครับขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อไม่พลาดคลิป ของผมนะฮะช่องนี้ก็เพิ่งเริ่มทำนะ และสักวันหนึ่งมันอาจจะ พอได้เกิดบ้างเนาะสำหรับเพื่อนๆที่อยากติดตามก็ขอให้ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ช่อง Let's Go Story นะครับขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ